แต่ที่ผมทึ่งเลยในร้านนี้ก็คือพวกเครื่องเล่นเกมแปลกๆครับ ซึ่งร้านนี้มันมีเครื่องเล่นเกมแปลกๆเยอะมากอ่าหนึ่งในนั้นที่ผมสนใจเลยแล้วรู้สึกว่าเด่นสะดุดตามากก็คือไอ้เครื่องนี้ครับ เหมือนอารมณ์แบบว่าต้องมีการ์ดและเอาการ์ดเสียบหรือรูดเข้าไปในเครื่องถึงจะเล่นได้ ในส่วนนี้ใครที่รู้ใครที่ทราบข้อมูลเนี่ยก็มาให้ข้อมูลกันได้ว่ามันเป็นเครื่องเกมยังไงมันเล่นยังไงนะ อันนี้คือไม่รู้จักจริงๆ แต่ว่าน่าสนใจมากๆเลย แล้วก็พวกเครื่องเล่นเกมแปลกๆที่แบบเห็นแล้วเรางงอ่ะมันคืออะไรวะ อันนี้คิดว่าคงต้องปล่อยให้ภาพมันบรรยายแล้วกัน แต่ถ้าคิดว่าตรงนี้มันยังแปลกไม่พอ มันยังเก่าไม่พอ มันยังเยอะไม่พอ อ่ะผมพามาดูตรงนี้อีก ตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นยุคแรกๆของพวกเกมกดเลย ผมลองคุยกับพี่เจ้าของร้านนะ เขาเขาบอกว่าเกมพวกนี้มันเป็นเกมกดที่มาก่อนพวก Famicom อีกนะ ก็คือเก่ามากๆ แล้วก็เป็นของค่ายดังด้วยนะ ก็คือ Nintendo แล้วก็คือมีเยอะมากอ่ะ เนี่ยดูได้เลยว่ามันแบบเต็มตู้ไปหมด